ให้ความรู้สึกเหมือนมาเรียนอะค่ะ เหมือนแบบไม่ได้มาทำงานไม่ได้รู้สึกแบบเครียดหรือแบบต้องมากดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้fix กับงานเดิมๆตลอดเวลาค่ะแบบเหมือนแบบอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะ ที่นี่ก็คือตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามันมีหลายโปรเจกต์ให้ทำที่เคยทำมาก็เป็น LMS แล้วก็พวก Front End อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเกือบทำมาเกือบทุกอย่างแล้วนะ ทำงานเป็นตำแหน่ง programmer ค่ะทำมาเกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ ประสบการณ์เหรอคะก็ทำงานที่นี่ก็ได้เรียนรู้เยอะค่ะ นอกจากการทำงานก็จะเป็นการปรับตัวการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทักษะที่แบบนอกจากการเขียนโค้ดให้ดี ก็จะเป็นเกี่ยวกับ debug การหาแบบ ข้อผิดพลาดในงานนะคะ หรือว่าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อะค่ะ ส่วนมากจะทำเป็นพวกback end นะคะ ที่เคยทำมาก็เป็น LMS แล้วก็พวก front end อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเกือบทำมาเกือบทุกอย่างแล้วนะ ยากสุดเท่าที่คิดน่าจะเป็น front end ค่ะ เพราะว่า front end มันทำงานคู่กับดีไซเนอร์ค่ะ มันก็จะมีความแบบ จุกจิกของมันเล็กน้อยแบบว่าต้องให้ตรงสีเฉดนี้ หรือแบบต้องให้ได้แบบนี้ตามที่ดีไซเนอร์ต้องการอะค่ะ แต่ back end ก็คือเน้นการทำงานที่ถูกต้องทำงานผลลัพธ์ออกมาได้ตรงตามที่แบบคาดหวังอะค่ะ ตอนก่อนจะเข้ามาก็คือเคยเขียนPython แล้วก็พวก Java HTML อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาทำงานที่นี่ก็ได้เขียนหลายอย่างค่ะ ก็มีทั้ง Django React ได้ลองแบบ JS Vue Vuex อะไรพวกเนี้ยค่ะ แบบได้หลายภาษาค่ะ เขียนเรื่อยๆค่ะ เหมือนแบบลองภาษานี้ลองแล้วแบบให้ประสิทธิภาพไม่ตรงกับงานที่ต้องการทำก็จะแบบโอเค ใช้ภาษานี้ไม่ work ก็จะไปเปลี่ยนเป็นอีกลองอีกภาษาหนึ่งแบบใช้ให้มันตรงกับความต้องการของงานอะค่ะ พี่แชร์บอกชอบบอกว่าภาษาแบบไม่ต้อง fix แบบไม่ต้องกังวลแบบภาษาค่ะ เพราะว่า ภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ เราแค่ได้ logic อะค่ะ มันก็สามารถแบบไปประยุกต์ใช้แบบทุกภาษาได้ ก็คือแค่อ่าน doc เล็กๆน้อยๆก็คือสามารถทำงานได้แล้วค่ะ อย่ากลัวที่แบบว่าจะเสียเวลาในการแบบ ทวนโค้ดหรือแบบอ่านโค้ดให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะ เพื่อแบบดูว่าเราทำงานหรือเขียนได้ถูกต้องหรือเปล่าแบบใช้เวลาในการเขียน unit test ให้นานขึ้น เพราะว่ามันจะไปลดการผิดพลาดหรือเกิด bug ในอนาคตได้อะค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนมาเรียนอะค่ะ เหมือนแบบไม่ได้มาทำงาน ไม่ได้รู้สึกแบบเครียดหรือแบบต้องมากดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาเจอคนแบบคนอื่นเข้ามาแบบคุยปรึกษาปัญหากันหรือแบบคุยเรื่องอื่นกันก็ได้อะค่ะ แบบไม่ได้เครียดสภาพแวดล้อมการทำงานก็ถือว่าตรงนะคะ คนที่ชอบการทำงานแบบ ที่มันไม่ได้fix กับงานเดิมๆตลอดเวลาค่ะ แบบเหมือนแบบอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะ ที่นี่ก็คือตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามันมีหลายโปรเจกต์ให้ทำแล้วก็ได้ฝึกหลายอย่างอะค่ะ สำหรับใครที่สนใจงานด้าน programming นะคะ สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook ของLooloo Technology ได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ